อัปเดตการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท 10 ข้อหลังจากมีการประชุมครม.วันที่ 13 เมษายนมีอะไรบ้างดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย คลิปนี้มาอัปเดตกันนะคะ 10 ข้อการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ หลังจากที่มีการประชุมครม.แล้วนะคะทำคลิปบอกไปแล้วว่าตอนนี้เนี่ยอนุมัติเรียบร้อยนะคะ และโครงการนี้ก็กำลังจะเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะทุกคนและยังยืนยันว่าประชาชนเนี่ยจะได้ใช้เงินในไตรมาสที่ 4 นะคะ โดย 10 ข้อนี้นะคะนำมาจากเว็บไซต์มติชนทุกคนค่ะเอามาบอกให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ในเรื่องของการเห็นชอบกรอบหลักการโครงการนะคะเขาสรุปมา 10 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 ค่ะในเรื่องของวัตถุประสงค์นะคะ โครงการนี้เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินทุนหมุนเวียนในพื้นที่ และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพ ยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือนะคะ อย่างเช่นกลุ่มเปราะบางเกษตรกรเป็นต้นค่ะ ก็ส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจ พึ่งพาตนเองได้นะคะ รวมทั้งเพิ่มโอกาสการประกอบอาชีพของประชาชนอีกด้วย 2นะคะในเรื่องของความจำเป็นนะคะ ปี 67 นี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศนะคะ คาดว่าจะขยายตัวที่ระดับ 2.7% ต่อปีนะคะ ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าที่หลายหน่วยงานเคยประมาณไว้นะคะ ในปัจจุบันในเศรษฐกิจไทยต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งในและนอกประเทศ การฟื้นตัวของรายได้ของประชาชนที่ไม่เท่ากันตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิดนะคะหนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับสูง แล้วก็บั่นทอนกำลังซื้อของประชาชนด้วยนะคะ รัฐบาลเนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการนี้ค่ะ เพื่อหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวสู่ท้องถิ่นและก็ชุมชนนะคะ 3นะคะในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยประชาชนที่มีอยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยณเดือนที่มีการลงทะเบียนอายุเกิน 16 ปี ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมิน 840,000 บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ 4 ค่ะเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินแบ่งออกเป็น 2 ข้อย่อยๆนะคะ ก็คือ 1 ค่ะระหว่างประชาชนกับร้านค้านะคะ จะใช้จ่ายในเชิงพื้นที่ระดับอำเภอนะคะ 878 อำเภอเนี่ยการชำระเงินจะต้องเป็นการจ่ายแบบพบหน้านะคะหรือว่า face to face นั่นเองนะคะกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็ก ที่เข้าร่วมโครงการรวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กด้วยเช่นกัน 2 ระหว่างร้านค้ากับร้านค้านะคะ ร้านค้าที่จะรับการใช้จ่ายจากประชาชนต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็ก รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก ไม่รวมห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีก ค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่นนะคะ ส่วนร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้า ไม่มีกำหนดเงื่อนไขในเชิงพื้นที่และขนาดร้านค้าค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นร้านค้านะคะ จะไปซื้อของมาขาย สามารถซื้อที่ห้างใหญ่ ๆ ก็ได้ ซื้อต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นประชาชนไปใช้สิทธิ์เนี่ย ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์กับร้านค้าในพื้นที่ และจะต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นนะคะ ข้อ 5 นะคะในเรื่องของประเภทสินค้าค่ะเขาได้บอกไว้ว่าสินค้าทุกประเภทสามารถเข้าร่วมโครงการได้ยกเว้นสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ซึ่งได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาตินะคะทั้งนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยสามารถพิจารณากำหนดรายชื่อเพิ่มเติมได้นะคะในเรื่องของสินค้าต้องห้ามนะคะโดยการใช้จ่ายตามโครงการโดยไม่รวมถึงการบริการนะคะข้อ 6 ค่ะคุณสมบัติและเงื่อนไขร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการนี้ได้จะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี 1 นะคะภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 หรือภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะทางนี้เนี่ยร้านค้าไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ทันทีหลังจากที่ประชาชนใช้จ่ายนะคะแต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่ 2 เป็นต้นไปข้อ 7 นะคะในการจัดทำระบบนี้นะคะจะพัฒนาและดำเนินการระบบอย่างเช่นการทำเว็บไซต์ระบบลงทะเบียนและตรวจสอบคุณสมบัติประชาชนและร้านค้าระบบการใช้จ่ายระบบการชำระเงินระบบการตรวจสอบธุรกรรมโดยพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายกับธนาคารอื่นๆได้ด้วยในลักษณะ Open Loop นะคะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะคะข้อ 8 นะคะในเรื่องของแหล่งเงินเขาได้บอกไว้ว่ามีแนวทางเกี่ยวกับแหล่งเงินสำหรับดำเนินโครงการรวมเป็นเงิน 500,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็จะได้แก่เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วก็การบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2567 ค่ะ 9 นะคะระยะเวลาการดำเนินโครงการนี้ค่ะเนื่องจากมีแนวทางในการใช้แหล่งเงินงบประมาณรายจ่ายปี 67 และ 68 ในการดำเนินการโครงการนี้นะคะดังนั้นจึงจะต้องมีการพิจารณาระยะเวลาดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับแหล่งเงินโดยระยะเวลาโครงการจะต้องไม่เกินเดือนกันยายนปี 69 นะคะ 10 ค่ะการป้องกันการทุจริตนะคะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นนะคะเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานตรวจสอบพิจารณาและวินิจฉัยเกี่ยวกับการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการการเรียกเงินคืนนะคะรวมไปถึงการดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษต่างๆด้วยนะคะและคณะอนุกรรมการกำกับโครงการนะคะซึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานโดยคณะอนุกรรมการกำกับโครงการนะคะซึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานนะคะจะได้เร่งพิจารณากำหนดรายละเอียดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการดำเนินโครงการที่จำเป็นเพิ่มเติมอีกนะคะเพื่อให้สามารถพัฒนาระบบงานต่างๆในโครงการให้เป็นรูปธรรมได้ต่อไปเนื่องจากคณะกรรมการนโยบายนี้นะคะมีนโยบายที่จะให้ประชาชนและก็ร้านค้าเนี่ยเข้าร่วมโครงการในไตรมาสที่ 3 เริ่มใช้จ่ายในไตรมาสที่ 4 ของปี 67 ค่ะนี่ก็เป็น 10 ข้อนะคะที่ทางเว็บไซต์มติชนเอามาลงอัปเดตไว้ให้คนที่ติดตามข่าวสารเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้รับทราบเลยนะคะก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะข้อมูลอัปเดตอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะทุกคนใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์กันไว้ได้ 10 ข้อนี้นะคะอัปเดตณวันนี้ค่ะ 24 เมษายน ปี 2567 ต่อไปนี้จะมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมห้ามพลาดเลยนะคะกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ